เนี่ย
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ก็คือ กลุ่มสองสี่เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมหนึ่งสองสามทีวี
เรียกว่ากลุ่ม elite คือชนชั้นสูงเด็กนอก
กับเกมโซล่าสแมัช
เด็กหัวนอก
ตอนนี้มันก็มีอัปเดตใหม่ขึ้นมา
ได้ทุนเล่าเรียนหลวงไปเรียนที่ฝรั่งเศส มักใหญ่ใฝ่สูงสมคบกับกองทัพในขณะนั้นอยากให้เป็นแบบฝรั่งเศส
ต้องมีโลกกันใหม่ แถม
คืออยากให้ไทยเนี่ยเป็นแบบฝรั่งเศสปล้นพระราชอำนาจแต่อ้างว่าปฏิวัติโดยราษฎร
โอ้ มีหมึกด้วย ตึ๊บตึ๊บนี่คือไม่ได้ลงมอนเลยนะ
จบด้วยการแย่งชิงอำนาจกันเองแค่นี้
อัปเดตแล้ว
คุณหมอวรงค์เล่าประวัติศาสตร์สองสี่เจ็ดห้าแค่นี้สั้นๆเลยแล้วสรุปว่าแค่นี้ก็บิดเบือนความจริงของประวัติศาสตร์แล้วคุณหมอวรงค์พูดต่อไปว่าถ้าไม่มีการปล้นพระราชอำนาจไปก่อนปล่อยให้เป็นไปตามแผนที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เจ็ดทรงวางแผนไว้
หมึก นี่ไง นัดเดียว ทั้งโลก บึ้ม
เหมือนกับที่รัชกาลที่ห้าทรงเลิกทาสสมัยนั้นเนี่ยนะคะ
ตูม
ถ้าหากว่าปล่อยให้เป็นไปตามแผนที่รัชกาลที่เจ็ดท่านทรงวางเอาไว้ระบอบประชาธิปไตยของชาติไทย
เรียกเป็นโจ๊ก เนี่ยครับ
น่าจะได้นักการเมืองที่ดีกว่านี้คือจุดเริ่มต้นมันจะดีกว่านี้
แหละ
กระดุมแห่งประชาธิปไตยเม็ดแรก กระดุมแห่งประชาธิปไตยเม็ดแรกกลับกระดุม
เลิกเลิก
โอเคต่อไปก็
ผิดมาแปดสิบแปดปี คือกลับผิดตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า
โลก ดวงอวสู้มากเลยเนี่ย
แทนที่จะแก้ไขว่ากลับผิดมาแปดสิบแปดปีแต่วันนี้ยังขืนดื้อดึง
ชึบ น้ำล้วนล้วน
รื้อฟื้นเอาสองสี่เจ็ดห้าในวันนั้นขึ้นมาไม่เพียงแต่จะเอามาล้มอำนาจรัฐแต่หวังใหญ่กว่านั้นก็คือว่าเอาสองสี่เจ็ดห้าขึ้นมาล้มสถาบันกษัตริย์
เราขอแบบดีๆหน่อย ปึ๊บ
ไม่เพียงแต่จะเอามาอ้างเพื่อล้มอำนาจรัฐแต่เอามาอ้างเพื่อล้มสถาบันกษัตริย์
เออเนี่ยแหละประมาณดื้อ
แล้วอยากจะมาเป็นประธานาธิบดีเสีย
นิวเคลียร์ไงตอนนี้
ๆนอน
เอง คุณหมอวรงค์ใช้ที่ชัดเจนมากนะ คือสองสี่เจ็ดห้าล้มรัฐบาลล้มสถาบันกษัตริย์แล้วอยากจะเป็นประธานาธิบดีเสียเองคุณหมอวรงค์เลยตำหนิเลยคนพวกนี้นั้นไม่ตักน้ำใส่กะลาบัวของตัวเองแค่เงินเมเดเมเดสามพันบาททั่วหน้าไม่ต้องดีแคร์ความจนเลยยังโกหกไม่โปร่งใสมาก่อนได้ก่อนก็ไม่จริงยังกล้าคือแค่เงิน สามพัน บาทที่จะแจกเนี่ยยังโกหกไม่โปร่งใสแล้วยังจะกล้าหลอกประชาชนลวงประชาชนต่อไปอีกหรือ
เที่ยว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 เที
คุณหมอวรงค์บอกขณะที่รัฐบาล
่ยว
พวกโกงชาติโกงแผ่นดินก่อนหน้านี้
ชิว
ก่อนหน้าที่จะมีรัฐประหาร
หนึ่งตัวสองตัวแล้วกัน
ปีห้าเจ็ดเนี่ย
สามสี่
โกง ก็โกงกันมหาศาล เพราะว่าโกงโกง
เติมเติมเท
ลุก
ซีก
ก่อน
ซีกชาติซีกแผ่นดิน
สมัย
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
ไม่ได้
ปีละห้าพันล้านบาท
สิเอามันนี่ก่อนเอาพี่เอา
พี่เมื่อกี้พี่เพิ่งใช้นิวเคลียร์ไป
ปี
เดี๋ยวเราไปใช้นิวเคลียร์
สิบหกปีไป ต้องใช้หนี้โครงการที่ทำ
ขับโลก
ทุกวันนี้เนี่ยปีละห้าพัน
น่าสามารถเปลี่ยนโลกได้ใช่ไหม
ปีละห้าพันห้าหมื่นล้านบาท
เปลี่ยน
ปีละห้าหมื่นล้านบาทยาวนานสิบหก
เรามาทำยังไงอะ
ได้เปลี่ยนอะไรนี่เราจะไปเปลี่ยนเป็น
ปี
มาพี่ไม่ลูกเล่นพี่พี่ลูกกดสายพี่
อนาคตอนาคต
ไม่มีใครพูดเลย
ลูกกดสายพี่เล่นหน่อย
ไม่รู้จะพูดว่าอะไร
ในพี่เขาลองเล่นด้วยหน่อย
ขณะนั้นไม่มีใครพูดเลย
โอ้ ยโอ้ย
เลย
เอาแล้วเราไปไหนแล้ววะ
คนบนเวทีเงียบกริบทุกเวทีเลย เขาบอกว่าคุณหมอวรงค์บอกใช้อำนาจแก้กฎหมาย
แสงอาทิตย์นี่เยอะมาก
การที่การที่ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ย มีนักการเมือง
อ่ะพร้อมค่ะคนต่อไปมาค่ะ พี่เมย์ พี่เมย์ไป พี่ปอ พี่ปอไป พี่อาย พี่อายไป แก้ว พี่แก้ว
ต่างชาติถือหุ้นโทรคมนาคม
ไม่ต้องเอาลูกของมาโซนั้นมาเลย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยี่สิบห้าขึ้นเป็นห้าสิบหลังกฎหมายมีผลขายหุ้นโดยไม่เสียภาษีสักบาททั้งๆที่เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ
น้องพี่ไม่สนุกเลย
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
เบลไม่สนุกเลย
มันไปโจมตีเมืองกัน
โครงการรับจำนำข้าว
เฮ้ยบี
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสะพาน
เฮ้ยพี่นี่มันอะไรเนี่ย
มันมีขาขึ้นด้วยโซน
พี่นี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
การเมืองแก้กฎหมาย
นี่ดูร้อนทั้งโลกแล้วทำไมประชากร
มันมี
คมนาคมซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติจากยี่สิบห้าเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วขายหุ้นโดยไม่เสีย
จะมีโอ พี่พี่พี่ทำอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มันไอเกมนี้มันมีขาขึ้นด้วย
ภาษีเงียบกริบ ไม่พูดอะไรเลย ให้รัฐบาลเขาเลือกเรื่องของประเทศไทย
พี่ พี่ทำอะไรกับโทรศัพท์ลูกนี่
และเอาเงินนี้ คือทำโครงการเงินกู้และเอาเงินกู้เนี่ยไปซื้อข้าวของอุปกรณ์ในครัวเรือนของบ้านเรือนของตัวเอง
เอ้ยพี่
ไปเจรจา ต่างประเทศ
ฝีมือ
แต่เอาเงินตัวเองคือใส่เสื้อนายกรัฐมนตรีและเสื้อตัวเอง
ฝีมือเน่ามาก
ใส่เสื้อนอกเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เสื้อคนในอีกตัวหนึ่ง เจรจาเอง เจรจาให้กับวงวานบ้านเครือของตัวเอง แล้วก็เอาประโยชน์ของชาติไปแลกเปลี่ยน ใช้ต้นทุนคือประเทศไทยกำไรเข้าตัวเอง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันยิงอะไรวะเนี่ย
ใช้ต้นทุนคือประเทศไทยแต่กำไรเข้าตัวเองคุณอ
เอาระเบิดเองอ่ะเอา
ชิวชิ
นินท์พูดถูกค่ะ
เอาเอารถไปชน
แล้วให้อันนี้อันนี้หนึ่งไม่พูดเงียบเนี่ยค่ะไม่พูดเลยเงียบ ให้เมีย
อันนี้ก็โล่งใหม่เหมือนกันนะครับ
ตอนแรกเมื่อเช้าอ่านนึกว่าให้เมียเปลี่ยนชื่อที่ไม่ใช่
ทุกคน
ให้เมียซื้อที่หลวง
เอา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 ไปชนแล้ว
เอาวันที่สามสิบเอ็ดธันวาซึ่งต้องเป็นวัน
วันวันทำงาน
สามสิบเอ็ดธันวาเป็นวันทำงาน
ใช่
คือจริงๆเป็น
ให้เป็นวันหยุดแต่ทำให้เป็นวันทำงาน
อ่า
นอน
เพื่อที่จะได้ไปทำธุรกรรมที่ดิน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊
มันถูกต้องไหม
บ
นั่นน่ะสิ
มันถูกต้องไหม
สามสิบเอ็ดธันวาใครๆก็รู้ว่าวันหยุดถูกต้อง
กำจัดโลกนี้เร็วๆเปื่อน
ต้องไหม
ไหมคะ
คือถ้าคิดแบบนี้ได้เนี่ยมันก็มันก็ไม่รู้จะยังไงนะเอาวันที่สามสิบเอ็ดธันวาให้เป็นวันทำงาน
ไปไปเลย
แต่ระเบิด
เป็นวันทำงาน
ไม่ต้อง
คุณยอมเมียจะ
ไหนพี่
โอ้งานเหล็กมากเลย
เรื่องตัวเองไม่ดูแลไม่พูดเลย
เออก็ซิล่าก็มาแล้วมันมองแบบนี้
แทรกแซงกกตจนกกตติดคุกไม่พูดเลย เอาถุงขนมไปติดสินบนศาล ไม่พูดเลย ลวงให้ผ่านกฎหมายล้างผิดเพื่อให้คนโกงกลับบ้านสุดซอยออกกฎหมายมาตอนตีสามตีสี่
อุ้ยพี่ยิงกันตัวเอ็กเลยเนี่ยโคตรเยอะเลย
ย่ำยี
ไหน
ลักหลับข่มขืนไม่พูดเลยเป็นรัฐมนตรีที่ไม่พูดเลยนะ ขณะเป็นสำนักงานกฎหมาย พูดกฎหมายสารพัดแต่มาถึงเรื่องนี้ไม่พูดเลย รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปีหกสองผ่านประชามติมานะ
โอ้โหดูนี่ แต่
สิบหกจุดสิบหกจุดแปด ใช่ไหม สิบหกจุดแปด เท่ากับว่าได้รับการสถาปนาโดยประชาชนนะประชาชนเลือกมานะ
ตัวนี้ลูกค้าง เดี๋ยว เกมมันค้างแล้วโซน
แต่อยากแก้
ไปกัน
แต่อยากจะแก้กันโดยที่ไม่เห็นหัวประชาชน
อืม
เราก็ลองสรุปว่าก็เท่ากับว่าคนพวกนี้ตั้งใจไม่พูดถึงสิ่งเหล่านี้เลย
อ่ะ พร้อมค่ะคนต่อไปมาค่ะ พี่เมย์ พี่เมย์ไป พี่ปอ พี่ปอไป พี่อาย พี่อาย อายไป แก้ว พี่แก้วไป พี่กมล พี่กมลไป พี่ตานี้ พี่ตานี้ไป พี่จ้า พี่จ้าไป พี่ลูกรัก พี่ลูกฮะ พี่ลูกรัก
หรือที่
พี่ลูกรักไป พี่แว พี่แว
เล่นแต่ลืมคิดว่า
ไปไปไปบุ
คือประเทศไทยไม่ใช่บริษัทแม่แก
เออ
ไอ้ฉันเปลี่ยนแล้วนะเป็นสรรพนามไม่ใช่นี่คือประเทศไทยค่ะไม่ใช่บริษัทแม่เธอถึงเวลาแล้วคุณหมอสรุปคุณหมอก็ลองสรุปว่าถึงเวลาแล้วว่าถ้ายังดื้อดึงที่อยากจะได้ต้องออกมาเล่นเอง
นะ
หยุดหลอกลวงลูกหลานประชาชนของคนไทยได้แล้วเพราะนี่คือประเทศไทยไม่ใช่ไทยซัมมิต
เออ
นี่คือประเทศไทยไม่ใช่ไทยซัมมิตจะได้รู้กันไปทีว่าประชาชนคนไทยนะเนี่ยมีคนจำนวนมากมายทั้งรักทั้งห่วงทั้งห่วงประเทศชาติและแผ่นดินขนาดไหน
ค่ะ อืม
ทั้งรักทั้งห่วงและห่วงประเทศชาติและลูกหลานของชาติขนาดไหนแฮชแท็กหมอวรงค์เช้านี้แสบซวง
ว่า
เลิกเป็นอีแอบได้แล้วคนไทยจะไม่ยอมให้คนพวกนี้อยู่ประเทศไทยที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่ไทยซัมมิต
ค่ะ
อยากได้ของเล่นให้ไปบอกแม่
อ่า
หรือถ้าอยากได้ของเล่นให้ออกมาเล่นเอง
ไปเล่นเองคนเดียว ไปเล่นกับเพื่อนเออ
อย่าหลอกลวงลูกคนอื่นมาเล่นหมอวรงค์เช้านี้ร้อนแรงมากตื่นมาแต่เช้าเลยละค่ะซึ่งเดี๋ยวสักพักแกคงไป
อื ม
เล่นเลิกว่ามันมีบอม
เยี่ยมผู้กองปูเข็มอ่ะ
อ่า
ที่นี่
เป็นบอก
แล้วมาดูอันนี้ตอนนี้เช้านี้เนี่ยนะคะ
อุ้ยพี่ ลูกเกือบตัดโลกเลยแล้วนะเนี่ย
เขาแชร์ภาพนี้กันค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับประชาชนคุณหมอวรงค์พูดถูกคือถ้าวัดกันจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่ามีประชาชนคนไทยทั้งรักทั้งหวงทั้งห่วงลูกไทยหลานไทยและประเทศไทย
นี่
น่าเจอของเรา
แค่ไหนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ประจำที่
เช้านี้แบนเนอร์นี้เนี่ยดังมากค่ะประเทศไทยต้องชนะ
อืม
จับมือกันด้วยนะ
ประเทศไทยไทยไทยประเทศไทยประเทศไทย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 
จะชนะด้วยมือเดียวไม่ได้ด้วยนะกำหมัดกำปั้นอะไรนี้ไม่ได้นะ ต้องจับมือกันประเทศไทยถึงจะชนะ
ประเทศประเทศไทยไทยประเทศไทยไทยไทย
นะคะ มาที่นักประวัติศาสตร์อีกคนหนึ่งคนสำคัญที่ตอนหลังก็มีบทบาทมากนี่อยู่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ
อ๋อพอเขาเห็นสถานการณ์การชุมนุมเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็เป็นห่วงว่าหลายๆครั้งใช่ไหมคะพี่ปองข้อมูลทางประวัติศาสตร์ถูกหยิบยกเข้ามาแต่ว่าพูดกันแค่ด้านเดียว
อืม
มันไม่เคลียร์ไปหมดทุกอย่างเขาก็พยายามอธิบายว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยแม่เขาสอนมาว่ายังไง
อื
เล่าเรื่องสมัยตอนที่ตัวเองเนี่ยเป็นเด็กและได้ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์
ม
โอ
คุณอัษฎางค์ยม้นาถค่ะเป็นนักประวัติศาสตร์โพสต์ข้อความเอาไว้ใน Facebook นะคะหัวข้อคือตุลาย้อนแย้งตรงนี้แหละที่น่าสนใจ
ย ทั้งโลกร้อนหมดแล้ว เรียบร้อยครับ
เนื้อหาส่วนหนึ่งบอกว่าตุลาปีนี้คนรุ่นใหม่ที่เกิดมาเป็นไทยแต่พอโตขึ้นอยู่ดีๆก็มาประกาศว่าตัวเองเป็นทาสคืออะไรตุลาปีก่อนนู้นในอดีตคนรุ่นที่แล้วออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่สุดท้ายเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์
ค่ะ ค่ะ
มองไปนะคะย้อนกลับไปสมัยหกตุลาปีหนึ่งสี่ค่ะเขาก็บอกว่าคุณอัษฎางค์บอกว่าเกิดแล้วนะคะตอนนั้นแต่ว่ายังเด็กอยู่ก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้สัมผัสเหตุการณ์จริงๆฟังแต่ที่คุณแม่เล่าให้ฟังคุณแม่ของคุณอัษฎางค์เนี่ยเล่าให้ฟังว่า มีเรื่องหนึ่งที่จำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้แม่เล่าว่าแถวบ้านเนี่ยเขา
ไอพี
เราไม่ติดเราไม่จะติดตาม
มีลูกเรียน
ได้อ่ะ
นะตอนจนถึง
พอถึงเวลาหน่อยจะ
โอ้ว้าวนี่มันอะไรอ่ะโอ้เฮ้ย
รอม็อบกัน พ่อแม่
เฮ้ยตัดครึ่งโลกแล้วนะครับ
อาจจะต้องไปดูครับไปที่นั่นไม่ได้
กลัวว่าลูกของตัวเองเนี่ยจะไปร่วม
โอ้ ตัดครึ่งโลกแล้วนะทุกคนครับทุกคน
กับเขา สุดท้ายลูกเนี่ยพลังจากความคลั่ง
กินข้าวไหม
ฮะ
ประชาธิปไตยหนีออกจากบ้านเลยค่ะ
ข้าว
กิน
ฮะ
แล้วลูกเนี่ย
กินมีข้าวกับอะไร
จึงไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นเย่
ตาย
กินแล้วไหม
ในสนามม็อบ
ไม่เอา
ไม่ใช่สนามรบ
กินแล้วเหรอ
สนามม็อบนะคะที่ลูกเสียชีวิต ความคลั่งประชาธิปไตยพวกนี้เกิดจากการลงทุนไป
แม้ โลกแยกสองส่วน
ไปเสี่ยงตายแล้วก็ภาคภูมิใจด้วยแต่ว่าตายเนี่ยโดยที่ไม่รู้สึกผิดอะไร คนที่ใจสลายแน่นอนพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้กินฟรีเนี่ยอีซ่ามันมี
นั่นแหละ เคยต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอลูกคุณหมอบอกแบบนี้นะคะเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณอัษฎาบอกว่าพ่อแม่เล่าให้ฟังบ่อยมากเล่าเป็นประจำก็เลยฝังอยู่ในหัวแล้วเหตุการณ์แบบเดือนตุลาก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือพฤษภาเป็นพฤษภาทมิฬ
มันหมดไปจาก
ปีสามห้าใช่ไหมคะ
พี่ดู
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาโตแล้วแล้วก็ทำงานแล้วทำงานอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งคณะปฏิวัติสี่เหล่าทัพออกมาประกาศ
ไอโยไตโย
ในรุ่นเดียวกันนะคะมีทั้งอาจารย์มีศาสตราจารย์หลายๆคนเนี่ย
พี่โยไอเอ เอ อระไประไประไป
ส่งเสียงบอกว่าเฮ้ดีใจ แต่ว่าตัวเขาเองเขาบอกว่าเขางงแล้วว่าทำไมผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยถึงดีใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ไอพี
เกิดการปกครองด้วยประชาธิปไตยทำไมปัญหามาถึงเนี่ยไม่แก้ด้วยวิถีประชาธิปไตย
พี่นี่ตัวปัญหาทุกทีเลย
ทำไมถึงดีใจที่ทหารมาปฏิวัติเขาก็บอกว่าเชื่อว่าคนหนุ่มสาวที่อายุแข็งไฟแรงเนี่ยตอนนั้นน่ะยุคสมัยก็คงไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจแต่สุดท้ายเข้าใจในที่สุดว่าเวลาเนี่ย
What the fuck?
ตอนแรกอยากได้ไลโอเนลตอนนี้อยากได้ชิบะ
แบตมันหมด
พื้นที่มีน้ำตรงนั้นฝนยังตกอยู่ด้วย
อ่ามาต่อยก็
คุณสุผู้ชมครับและขณะนี้บรรยากาศล่าสุดที่บริเวณในส่วนของประตูประตูหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับขณะนี้ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับทยอยเดินทางมาปักหลักรอเพื่อที่จะร่วมชุมนุมใหญ่ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ แม้ในพื้นที่ณขณะนี้นะครับบริเวณโดยรอบของสนามหลวงและริมประตูรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ยังคงที่จะ
เอานี่ไหมนาที
และจากการสังเกตพบว่าแต่ละคนนั้นมีการพกร่มกันฝนและก็สะพายกระเป๋าเป้มาด้วยครับ
ไปไปไป นี่เอาไหมนี่
ซึ่งจากการสอบถามผู้ที่เดินทางเข้ามาร่วมในวันนี้พบว่าบางคนนั้นนะครับก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดและพร้อมที่จะปักหลักนอนในค่ำคืนนี้ครับ นอกจากนี้ผู้ชุมนุมที่เดินทางมาถึงแล้วครับต่างก็จะ มาถ่ายรูปนะครับที่บริเวณในส่วนของป้ายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ จากนั้นก็จะพากันไปหลบฝนที่ป้ายรถประจำทางและตามต้นไม้ต่างๆนะครับ เพื่อรอเวลาครับในการเข้าร่วมชุมนุมในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ขณะที่บริเวณโดยรอบนั้นผู้ชุมนุมที่เป็นจิตอาสาพยาบาลนั้น ก็ได้มีการ ตั้งเต็นท์พยาบาลแล้วนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการตั้งเต็นท์อาหารอีกด้วยนะครับ ส่วนบริเวณในส่วนของประตูทางเข้าออกนะครับ ก็ยังคงที่จะมีแม่กุญแจล็อกอยู่นะครับ จึงทำให้ไม่สามารถเปิดออกได้ และจากการสอบถามนะครับ พบว่าจะอนุญาตเพียงแค่เจ้าที่ที่มีบัตรเข้าไปด้านในเท่านั้นนะครับซึ่งจะต้องเข้าทางประตูท่าพระอาทิตย์เท่านั้นครับ
เนี่ย
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบรรยากาศที่บริเวณหน้าประตูนะครับ จะเห็นได้ว่าณขณะนี้นะครับก็มีกลุ่มที่
ก็ขอกราบ